อ้าว อ้าวสวัสดีสวัสดี อ่าอ่า เนี่ยมาแล้วเห็นแล้วเจอแล้ว
ได้เห็นนะ
ครับเห็นเห็น
เชิญเชิญท่านรองผู้ว่ามอบ ผ้าสบงที่จะบวชให้กับ ท่านหลวงพ่อวัด หนองบัวค่ายครับ
ไปนี่ดีกว่า
ตั้ง ที่บวชแล้วยกมือไหว้
ถ่ายถ่ายรูป ขึ้นบน
เอาเอาลงใต้ใต้นี่ใต้ใต้ อ่า อย่าขึ้นไป เอา ว่า เชิญชาย
ไป
ปล่อยเลย
ปล่อยอย่างนี้ใช่ไหม ค่อยลงไปเลย
อ้าวพี่บัดดี นี่เขาเอาสายไฟขึ้นมาแล้วนี่
ใช่
มีแสงไฟเลย
นี่มี
ชื่อถ้ำอะไรนะ
ถ้ำมรกตถ้ำแก้วมรกต
ถ้ำแก้วมรกต ทำไมถึงชื่อว่าถ้ำแก้วมรกต
เขาตั้งไม่รู้ต้องถามผู้ใหญ่เติมอุ่นใจ
ใครนะ
ผู้ใหญ่เติม อุ่นใจอยู่ข้างบนแล้วมั้งยังอยู่ที่แถวเนี้ย เพราะเขาเป็นแกนนำที่นี่ เป็น ตัวตั้งตัวตี ถามข้อมูลอ่ะ ไม่ไปไหนแล้ววะขึ้นไปไหนแล้ว เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้เจอแล้วบอกให้
ยืน
เออใช่ใช่ เออ เนี่ยอย่าเติม
ไปถ้ำนู้นได้เลยครับเราลง
แล้วคุณจะลงได้เหรอ
ตรงนี้มันหมู่อะไรพี่จิ๋ว
หมู่สาม
ที่เนี่ย
อยู่ค่ะ
ดูใบ นั่งหลายที่ หมู่สอง
ผ่าไม่ไว้เออผ่าคนไหนผ่าได้ มีราว ไม่เรียบร้อย